สวัสดีครับ เจมอาร์ตโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีของ ทั้งของใหม่แล้วก็ของเก่ามานำเสนอนะครับ ในกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ หรือวันที่หกนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ามีทั้งปืนใหม่แล้วก็มีทั้งชุดเก่าๆที่ รอให้เราไปจับจองเป็นเจ้าของด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ ของเก่าก่อนละกันนะครับ ของเก่าในกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด หลักๆอยู่สองชุดนะครับอันแรกก็คือชุดบอลของโครโนนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น ชุด ปาโค้ยผู้หญิงนะ ถ้าเกิดใครยังจำได้อยู่ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีการันตีแล้วก็รวมกันแล้วถูกมากๆนะครับ ไม่ถึง สองพัน เพชรเลยนะ มาดูรีวิวกันดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ชุดบอลโคโน่ก็ง่ายๆเลยนะ เป็นชุดบอลที่ collab ซี อาร์ เซเว่น นะครับ ตอนนั้น มีทั้งเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ เดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆและไกลๆนะครับ สวยนะครับตัวนี้ความจริงมีทำแบบของจริงออกมาด้วยนะครับ พี่ก็มีอยู่หนึ่งตัว ใช้ดีนะครับ ใช้เตะบอลมาแล้ว สวยงามสวยงามเปลี่ยน part แรกเป็นกางเกงก่อนแล้วกันนะครับ กางเกงเบอร์เจ็ดนะ Free Fire มีลายด้วยนี่ ส่วน part ที่เหลือ <laughs> รีวิวง่ายจังอะ ตัวเสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อเสื้อบอลแหละนะ แล้วก็จะมีสีชมพูกับสีฟ้า อันนี้ถ้าเกิดใครจำได้อะมันจะเป็นธีมสีชมพูฟ้าเนี่ยมันจะเป็นธีมของโครโน ในช่วงที่เขาปล่อยออกมานะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะมีคำว่าโครโนเลขเจ็ดแล้วก็มีคำว่า Free Fire อยู่นะ ส่วนรองเท้านะครับก็จะเป็นรองเท้าตัวนี้นะมีเขียนว่าโครโน เป็นโลโก้ของกิจกรรมเรา ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ สำหรับทั้งสามชิ้นนี้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อตัวกางเกงแล้วก็ตัวรองเท้า เรียกได้ว่าซื้อไปแล้วคุ้มแน่นอนนะ อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเก่าเหมือนกัน ไม่ใช่ชุดนี้ เป็นชุดโมมิจิผิดชุดหาก่อน นี่มันไวท์เครนโมมิจิมันคือชุดนี้นี่ นะชุดนี้ก็สวยเป็นอีกชุดหนึ่งที่สวยมากๆทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ชุดนี้จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผม หมุนให้ดู และหมุนให้ดู สวยมากๆเลยความจริงแอบไม่ชอบปลาติดหัวแต่ชอบผมอะนะ ให้ดูเทียส่วนกันบ้าง เอาไหนดินี่กัน part แรกเป็นตัวเสื้อนะครับปลาโค้ยเนี่ยก็คือเป็นปลาคาร์ฟใหญ่ๆของญี่ปุ่นนะครับจะสื่อถึงความร่ำรวยตัวนี้เสื้อก็จะเป็น เขาเรียกว่าฮาโอริเออนึกออกแล้วเสื้อพวกที่เป็นแบบเสื้อคลุมของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าฮาโอรินะครับเป็นเสื้อที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันเราก็จะเห็นคนญี่ปุ่นใส่อยู่เยอะแยะมากมายนะพี่ก็มีหลายตัวเหมือนกัน นี้ข้างหลังก็จะเป็นลายปลาคาร์ฟสองตัวแล้วก็มีเอฟเฟกต์ของตรงสีทองนะครับข้างหน้าข้างในก็จะใส่โป๊ะๆหน่อยแล้วข้างนอกก็จะคลุมด้วยฮาโอริ ส่วนรองเท้าจะเป็นรองเท้าบูทนะครับสีดำสีขาวแล้วก็สีส้มนะ อีกสองส่วน ส่วนแรกคือกางเกงกางเกงก็เป็นกางเกงรัดรูปนะครับสีส้มแล้วก็มีลายแต่งลายปลาสีทองพร้อมกับเกล็ดปลาอยู่ที่สองด้านนะ ส่วนตัวหัวเนี่ยอย่างที่บอกว่าชอบมากนะเป็นทรงผมสีแบบชมพูอ่อนและปลายสีส้มนะ เห็นแล้วคิดถึงปลาแซลมอนหิวเลย นะ ความจริงคิดถึงแครอทแครอทฝอย ที่เขาชอบใส่มาในปลาแซลมอน <laughs> อ่าแล้วก็มีเครื่องประดับที่เป็นปลาไม่รู้จะติดทำไมไม่ชอบเลยเนี่ยไม่ชอบเลยแต่ว่าด้วยความสวยของทรงผมมันก็ก็สวยอะน้องนะตัวนี้ต้องบอกว่าใช้ได้ทุกส่วนนะครับสวยทุกส่วนตั้งแต่หัว เสื้อรองกางเกงส่วนรองเท้าพี่เฉยๆนะ รองเท้าเนี่ยเฉยๆแต่สามส่วนเนี่ยสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ทั้งสองชุดนี้นะครับจะมาในกิจกรรมเดียวกันเลยเป็น กิจกรรม สุ่มแปดทีนะครับตู้สุ่มแปดทีที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ วันที่วันที่วันที่ หกไปจนถึงสิบสองเป็นระยะเวลาเจ็ดวันด้วยกันนะครับหกถึงสิบสองซึ่งราคาต้องบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับเริ่มต้นที่เก้าเพชร สามสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรเท่านั้นได้สองชุดเลยนะ เท่ากับน้องซื้อสองชุดในราคาที่ไม่ถึง สองพัน เพชรนะสำหรับคนที่ดวงซวยสุดแต่ถ้าเกิดใครดวงดีอาจจะได้ตั้งแต่สิบเก้าเพชรเก้าเพชรก็ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเสื้อพิงบอลลูนนะครับมีกระเป๋าหมู ที่จะมาอยู่ในกิจกรรมนี้อีกด้วยนะเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับ ไม่ถึง สองพัน เพชรมากๆ ต่อมาอีกอันนึงนะครับอันนี้จะเป็นของใหม่นะครับจะเป็นกล่องปืนใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกล่องปืนที่ยังไม่เคยวางขายแบบนี้มาก่อนคือปกติกล่องปืนนะเราก็จะสุ่มถูกปะแต่กล่องปืนรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องปืนแบบ มีการันตีอ่าเป็นกล่องปืนแบบ token box กล่องโทเค็นปืน อยู่ไหนวะหาแป๊บ หาแป๊บ เป็นปืนใหม่ด้วยนะครับ อูซี่นั่นเองนี่ บวกระยะและ magazine ลดความเร็วในการ reload ซึ่งเวลาที่น้องซื้อไปเนี่ยน้องก็จะมีโอกาสได้ปืนอูซี่ถาวรไปเลย หรือได้แบบโทเค็นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบอันนะราคากล่องหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สามสิบห้าเพชรเท่านั้นเท่ากับราคากล่องปืนปกติแหละแต่ว่าน้องสามารถ แลกตัวอูซี่ได้ด้วยนะครับก็คือน้องสามารถใช้ หนึ่งร้อยโทเค็นในการแลกอูซี่อันนี้ได้นะครับ ต่อให้น้องเกลือแค่ไหนน้องเปิดไปก็มีการันตีแน่นอนจะไม่เหมือนกล่องปืนอื่นที่โอ้โหถ้าเกิดน้องแบบสุ่มไปแล้วมันเกลือเกลือน้องจะไม่มีการันตีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้มันมีการันตีแล้วสำหรับปืนอูซี่นะ เพราะฉะนั้นก็อยากได้ก็ไปลองดูนะครับไม่เกลือหรอก วิธีการแลกก็จะมีสองแบบนะครับก็คือแลกแบบอ่าหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือแลกแบบ สามชิ้นนะครับ สามชิ้นก็จะได้ระยะเวลา เท่าไหร่หนึ่งวันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับหนึ่งวัน สามชิ้นได้หนึ่งวันแล้วก็แบบหนึ่งร้อยชิ้นจะได้ ถาวรก็แนะนำให้สะสมให้ครบหนึ่งร้อยชิ้นดีกว่านะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับเพราะว่ามีการันตีแล้วก็เป็นปืนอูซี่ที่ยังไม่เคย มีมาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นไปใส่ดีกว่านะ อยู่ Pistol นี่ยังไงก็ดีดีกว่าไม่มี เพิ่มระยะเพิ่ม magazine ด้วยนะ เป็นอูซี่ลายฉลาม fin tooth น่ารักดี นะ จบแล้วสำหรับของช่วงนี้นะครับอูซี่อ๋อลืมบอกอูซี่จะเปิดขายไปเรื่อยๆนะครับไม่มีเอาออกก็มันจะเป็นกล่องที่อยู่ในร้านค้าเหมือนกล่องปืนทั่วไป นะครับตามนี้แหละนะครับแค่เวลาที่เปิดน้องจะมีโอกาสได้เป็นโทเค็นกลับได้เป็นปืนถาวรไปเลยแล้วน้องก็เอาโทเค็นเนี่ยไปแลกปืนถาวรได้อืมส่วนกิจกรรมชุดเมื่อกี้ทั้งโครโนแล้วก็ตัวแพ็คโมมิจิก็วันที่ หกถึงสิบสอง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูรอดู ไปแล้ว